สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวเตี้ยบ้านนาทางลาวและไทย บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ บ่ได้ไปทางใด บ่ได้ซอยเวียกอิหยัง เด้ สบายดีน้องไม้
สวัสดีพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังน่ะ
ทำงาน
ทำงานนะ เป็นยิบเสืออิหยังมูด
ทำงานคือเก่า
ทำงานคือเก่าหั่นน่ะ นี่แต่
ทำงานคุมื้อ
แต้มแบบแล้วก็ยิบ บ่รับคนงานบ่ หึ บ่รับบ่คนงานน่ะ
บ่
นี่
เฮ็ดเอง
ยิบ ยิบสิ้นนำบ่
เฮ็ดเอง ทำเอง
เฮ็ดเองอ๋อเสือหลายเนาะ เสือหลายแท้เต็มอยู่ ลูกค้าหลายเนาะ ช่วงนี้ก็พอหลายอยู่
หลายกำลังเร่งมือใส่บุญ
เป็นมือใส่บุญใส่อีก มีบุญบ่
นี่แล้ว
น้ำบ้านน้ำบ่อนี่บ่ มื้อใด
บุญบ้านอาจารย์
มันจานมื้อใด
ที่เท่าไหร่วันที่เช้า
ขางัวอยู่บ่
ขาเนี่ยเนาะ บุญกลุ่มเขาใหญ่บุญใหญ่ก็จะ
บุญใหญ่ อิหยังอันนี้เสือบ่
แพ้ข้าเจ้าเนี่ย
แพบ่ทันได้ บ่ทันได้ตัดเนาะตอนนั้น
บุญตัวแล้ว
ใช่เท่าไหร่
หัวอยู่กลาง ตัวเป็นธงมันตัด
ตัวนี้หมดแล้วแล้ว
ตัวแล้ว
เสือผู้เฒ่าเนาะ เฒ่าตัดตามผู้เฒ่าบ่ ผู้หนุ่มตัดตามผู้หนุ่มบ่
ตัดตามใจลูกค้า
ตัดตามใจลูกค้าเบิ่งแบบเอา มักอะไรก็ตัดแนวนั้นพี่น้อง อันนี้เพิ่นเฮ็ดกวดกวดกวด
ม่วนได้
ตัดผมก็สิเข้าดีเนาะ เสื้อผู้หญิงบ่น่ะ หึ
เสือผู้หญิง
เสื้อผู้หญิง
เสือไว้กลาง
ไว้ทองเขาเอิ้นไว้ทอง
บ่แล้วไว้ทองเถาโพด
เฒ่าโพดบ่
เสือผู้สาว
เสื้อผู้สาวบ่
เสื้อผู้สาวไหมฮะ ผู้สาวมือสอง
สิขึ้นสิขึ้นกอไผ่เดี๋ยวนี้
แต่เมื่อคืนนี้ได้นี่บ่แล้ว
โอ้ขึ้นก็ตัดบ่
ตัวนี้ได้คืนนี่
โอ้
ยังบ่แล้วมาต่อ
เอาต่อ เงินเอาไปใช้เบิด ยอดกระปุกบ่ ฮะ มันซื้อกินเบิดล่ะ เงิน
ใส่ธนาคารไว้
ธนาคาร แล้ว
ธนาคารที่หนึ่ง ธนาคารที่สอง
แล่นไปลิ้นเลย
ออมสิน
ที่สามเลยค่ะ
ธนาคารที่สามกับลูกชาย กินทุกมื้อ
สั่นบ่ ใส่ลูกชายใหญ่กับลูกชายน้อยบ่
ลูกชายโกกลูกชายใหญ่ลูกชายหลา
อืม
คนเดียวกัน
สั่นบ่ ยิบตัวเท่าไหร่เสือ เสือ เอฟ ซี เขายังมายิบนำ
บ่แพงดอก ตัวนี้ราคาสามร้อย
สามร้อยบ่
ถือถือสบายกระเป๋า สามร้อยบาท
โอ้
สามร้อยบาทก็ได้นมเสือแล้ว
มาไงนะครับทัดให้แน่นอนเนาะ <coughs> หนาวแท้มื้อนี้ ห้านก็บ่ใหญ่หรอกพี่น้องเอ้ย ห้านอยู่ผู้เดียวเพิ่น
อยู่ผู้เดียว
อยู่ในห้านได้ผู้เดียว
ไม่มีลูกมือ
มีผู้ซอยเพิ่นน่ะ เอาใส่ให้หยังเข็มหมุดนะ เอาใส่ให้หยังเข็มหมุด
ปักไว้บ่ทันได้รีด
ฟังไว้
ปักไว้ก่อนจังไปรีด
อืม
นี่เป็นแบบแน่ ทงไปใส่เงิน มันสิเป็นแบบนี้
อืม
นี่ งามบ่ บ่ทันแล้วงามเลยได้เลย นี่แหละ มานี่ สีสวย
เฮ็ด
เบื้องหนึ่งนี่
ข้างหนึ่งบ่
ข้างหนึ่ง
อืม
ชิ้นหนึ่งที่มาต่ออีกวางนี่ นี่ชิ้นหนึ่ง นี่ หัดหุ่น นะ อันนี้ชิ้นหนึ่ง แล้วประกอบตัว
ยังซะอันนี้ตัวจักยังอันนี้ จัก
จักซิกแซก
เห็นลายบ่
เฮ็ดลาย
สักสักลายพี่น้องสักสักลาย อันนี้ ลายมันนะ
นี่ลาย
ตามลายนี่นะ
อยากได้จะได้กดตามลายเลย
โอ้
มีร้อยลายให้เลือก
มีลายให้เลือกแล้วแต่ลูกค้ามัก ฝากห้านให้ เอฟ ซี เฮารู้จักหน่อยก็ สิลาคลิปไปแล้วนี่จะไปขึ้น ปลายไผ่ตัดบังคลามพี่น้อง
ขึ้นบังคลาม
แม่น ผู้ใดอยากตัดมาตัดก็มาตัดได้เนาะ บ้านนาบ่อบ่
ผู้ใดอยากนงก็มาตัด บ้านนาบอ เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
สุดท้ายนี่บ่าวก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สิไปขึ้นบังคลามก่อนขึ้นปลายไผ่ก่อน อ่าสบายดีท่านผู้ เอฟ ซี เฮาแน่ สบายดีอ่า
สบายดี